อ๋อตอนแรกคิดว่าวันนี้วันศุกร์วะเนี่ย
สวัสดีครับ
วันนี้วันอะไรพุธหรือพฤหัส
วันนี้เราพามาชม วิธีการ ทำครัวของครัวชิคเก้นโฮ
โอ้โห
ม นี่เราจะมาแอบถ่ายกันครับ โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับ
โคตรไม่รู้
ตอนนี้เขากำลังจะทำ อะไรครับนะ
แตงแตงแตง
น่าจะเป็นกะเพราเครื่องในไก่นะครับ
วันศุกร์ก็ยังว่าจะมา
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันครับ เพื่อเราจะไปเปิดร้านกันเองนะครับ นี่เรามาแอบ แอบถ่าย ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ นี่ลูกค้าครับลูกค้าที่มาสั่ง นี่คือ ผู้ช่วยกุ๊กนะครับ ผู้ช่วยเชฟ อยู่ด้านนู้นอีกคนนะครับ ผู้ช่วยเชฟอยู่ด้านนู้นอีกคนนะครับ ก็ร้านนี้ก็ใช้แรงงานนะครับ แรงงานคนแก่ครับ ผัดให้ไฟลุกเลยนะ ครับตอนนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนการผสมนะครับ
ถึงจะลุกไหมอ่ะ
นี่นะครับเราตั้งไฟให้ร้อนนะครับนี่ไฟลุกแป๊บๆๆเลยครับ
บ้อง
แล้วตามด้วยเครื่องในไก่นะครับ ปากลงไปครับ โอ้
หน่อย
นี่เราจะมาดู
หน่อย
นี่ครับโอ้โห ว้าวไฟไหม้ แล้วก็ผัดผัดให้ไฟไหม้เลยนะครับ
กินได้เหรอผม
ให้คนเขารู้ว่าเราเนี่ยทำกับข้าวเป็นนะครับ นี่ครับโอ้เขาไฟไหม้แล้วครับ
ว่านตักข้าวให้แม่สองกล่องเนี่ย
โอ้สุดยอดอะสุดยอด ผัดกะเพราไฟเมา
บ้อง
นะครับไหม้จริงครับดูควันนะครับคุ้งไปทั้งร้านเลยครับ
โอ้ไม่ขอยัง
นี่ครับ
ยังไงขอตัดชุดไว้
ผัดกะเพราจะอร่อยก็อยู่ที่ตรงนี้ครับ แล้วความให้ไฟเมาครับ
ทำไมอ่ะขายได้นะ
หลังจากนี้ก็เป็นการปรุงนะครับปรุงเครื่องปรุง
การกิโล
โหนี่ไหม้จริงๆนะครับไม่ได้ไหม้เล่นๆนะครับไหม้จริงๆครับดูควันนะครับโอ้โห ผมในรถดับเพลิงนี้แม่แกทำเผาเมา
แม่แม่ตักข้าวให้ พ่อไปไหนแล้ว
ไม่รู้ อ่า
เนี่ยครับมันจะอร่อยตรงนี้นะครับ
ขึ้นมันได้เลยเนี่ย
ต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกซะแล้วมั้งเนี่ย
ชัวร์
มันเหมือนกบอยู่ในเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวมีตังค่อยว่ากัน
สาเหตุที่ไฟ อย่างนี้ไม่ไม่ใช่ปัญหาแล้ว พัดลมเสียครับ ครับมาแล้ว
เอาเร็วผมตักข้าวเลยไหม
เออ เออใส่หมูอะไรไข่เจียวผมปะเนี่ย
มันพัดลมใหม่ไม่ได้แล้วนะ
เออใส่หมูอะไรไข่เจียวผมปะเนี่ย
ไม่ได้ตัวซักมันใหม่
ใส่ทำไมอ่ะ
โอ้โห ว่าแล้วอ่ะ
เรื่องมากจริงๆเดี๋ยวมึง ฮะ ตัวบ้านพัดลมมาซื้อใหม่ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ซื้อที่ไหน
มอเตอร์มันพังอ่ะ
นี่เป็นพนักงานกรอกข้าวนะ
โอ้ควันออกมา
ตัวเท่าไหร่วะ
จามพอดี
โอมแล้วพี่ช้างรีบไอ้ไม่ใช่พี่ลุง
แล้ว
เป็นลุงว่าแก
ครับ
ครับสีอร่อยนะ
เทียบ อร่อยโคตรๆอ่ะ นี่มันดูน้อยๆว่ะ
มีไข่ดาวไหมเนี่ย
นี่ นี่อย่าเอาไปงุ้นจะจับ